สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนแรงๆนะคะ พบกับช่องตรีฮักเกษตรนะคะ คลิปเนี่ยเฮาจะพาพี่น้องมา ย้ายนะคะ ย้ายข้าวโพดในส่วนที่เฮาปลูกไว้ข้างๆต้นทุเรียนที่เฮาปลูกใหม่นะคะพี่น้องเฮาปลูกข้าวโพดใกล้ๆต้นทุเรียนนี่เพราะหยังก็คือค่ะ ข้าวโพดนี่มันจะเป็นพืชที่มันจะเริ่มเติบโตได้เร็วสูงได้เร็วนะคะพี่น้องเฮาก็เลยมีการ ปลูกไว้ข้างๆ ก็บ่ถึงว่าข้างปานใดก็อาจจะประมาณ เกือบเมตรนะคะพี่น้องระยะห่างเนาะแต่ว่าพอมันสูงขึ้นก็คือมันจะ มีร่มเงา ไปให้สำหรับในส่วนของต้นทุเรียนนะคะแต่ว่า มาเบิ่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่าป้ากับหลานเพิ่นจะใส่หลุมละหลายต้นนะคะพี่น้องแต่ว่ามีบางหลุมที่ บางต้นทุเรียน เพิ่นก็บ่ได้ปลูกใส่นะคะพี่น้องเฮาก็เลยจะลองมาแยกเบิ่งบ่ฮู้มันจะรอดหรือบ่รอดเด้พี่น้อง โดยการย้าย ต้นในส่วนของข้าวโพดน้อยตอนนี้มันยังบ่ทันได้รากมันยังบ่ทันได้ยาวปานใดนะคะพี่น้อง กะโอกาสดีช่วงค่ำๆเนี่ยค่ะพี่น้องเป็นเวลาที่เหมาะสมในการย้ายต้นกล้าเนาะเดี๋ยวเราจะย้ายไปหลุมอื่นหลุมที่บ่มีนะคะพี่น้องไปเบิ่งต้นข้าวโพดนำกันนะคะพี่น้อง บางหลุมก็คือมันหลายโพดนะคะพี่น้องน่าจะประมาณ7-8 ต้นได้นะคะเดี๋ยวเราจะลองย้าย เสียมกับเรมาจริงๆว่าจะเอาเสียมมานำนะคะลืมเสียม ย้ายไปปลูกต้นอื่นนะคะ เนี่ย เอามือจะ เป็นหยังบ่นอพี่น้องนอ เนี่ยค่ะ เอาไม้ขีนแล้วก็ เอามือจกเลยค่ะพี่น้องโอ้ย เบ้าแตกแล้วค่ะ จะให้เหลือไว้ประมาณ หลุมละ2ต้นแค่นั้นนะคะเดี๋ยวเราจะไป เอาไปใส่ ตรงจุดอื่นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ได้มาแล้วเดี๋ยวเราต้องฝ่าเอาไปลงเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าเราจะปลูกต้นใด เนี่ยค่ะต้นนี้ก็คือบ่เห็นมีต้นข้าวโพดนะคะพี่น้องเราก็จะไปปลูกไว้ข้างๆโต๊ะ ทางมะพร้าวที่ใกล้ๆต้นทุเรียนนะคะ ไปเบิ่งต้นต่อไปเลยค่ะพี่น้อง เราจะปลูกข้างเดียว ก็คือปลูก ด้านที่ ทางปาล์มอยู่นะคะที่เราเฮ็ดร่มเงาก็คือฝั่งทางทิศตะวันตกนะคะพี่น้องเพื่อบังแสงแดดให้ ต้นทุเรียนนะคะเพราะว่าแสงแดดช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงแลงนี่บ่จำเป็นต่อต้นทุเรียนนะคะพี่น้อง ต้นต่อไปค่ะ บางต้นก็อาจจะ เหลือข้าวโพดแค่ต้นเดียวนะคะพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งมาเสริมเนาะ นี่ค่ะพี่น้องได้มาแล้วจ้ะต้น ของข้าวโพดเนาะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกกันเลยเนาะ รอดก็จังค่อยว่าบ่รอดแล้วก็แล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าเอาไว้จุ่มเดียวกันก็คือมันก็แย่งสารอาหารกันคือเก่านะคะ ต้องกดแน่นๆเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า รากที่เราเอามานี่มันบ่ได้อยู่ในเบ้าดินนะคะเราถอนขึ้นมาทื่อๆเลยนะคะพี่น้อง กดดินให้มันแน่นๆ ต้นนี้มีแล้วค่ะพี่น้อง ต้นนั้นมีแล้วข้าวโพดเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แถวนี้น่าจะมีละโบ เนี่ย ต้นนี้ก็ปลูกอยู่ใกล้ๆเลยค่ะพี่น้องนี่ น่าจะมีแล้วแถวนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งแถวอื่นเนาะ แถวนี้ยังไม่มี อ้อยมีแล้วนี่ นี่ไง นี่แหละค่ะมีละค่ะ มีแล้ว เอ๊ แถวนี้ก็น่าจะมีแล้วไปเบิ่งแถวสุดท้ายเบิ่งค่ะพี่น้อง สุดท้ายแล้วค่ะพี่น้อง ค่ำละเดี๋ยวมื้อหลังเราจังมาปลูกอีกเนาะ เนี่ย เหลืออยู่2ต้นค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องภารกิจอีกภารกิจหนึ่งที่เฮา มาเฮ็ดมื้อนี้ก็คือมา ย้ายต้นกล้า ในส่วนของข้าวโพดนะคะ หลุมใดที่เพิ่นปลูกไว้หลายใส่เมล็ดมันไว้หลายนะคะเฮาก็มาย้ายใส่ปลูกใส่ ข้างๆในส่วนของต้นบักทุเรียนต้นใดที่บ่มีนะคะพี่น้อง ก็ ยังเหลือยังบ่ทันได้หมดอยู่ค่ะพี่น้องหมายถึงว่า บางต้นก็ยังบ่มีข้าวโพดนะคะซึ่งเราก็จะเฮ็ดแบบนี้อีกรอบหน้านะคะพี่น้อง แต่ว่ากะหลังจากที่ปลูกไปแล้วนี่ กะเบิ่งก่อนว่ามันจะรอดหรือบ่รอดนะคะพี่น้องแต่ที่แน่ๆถ้าแม่นว่าเราบ่ย้ายแบบนี้ก็คือเราก็จะถอนทิ้งอยู่แล้วเพราะว่ามันหลายแฮงบางต้นนี่เป็น10กว่าก็มีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มันค่ำมันมืดล่ะแมงก็ ฮ้องล่ะจักจั่นฮ้องล่ะค่ะพี่น้อง อย่าลืม ฝากเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องตรีฮักเกษตรในเด้อจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย